ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing ชื่อบทความ เอ็ม หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ปืนใหญ่ลากจูงพลังทำลายระยะไกลของไทยในสงครามไทยกัมพูชา ขีดขีดขีด บทนำ อำนาจแห่งปืนใหญ่ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กับบทบาทยุทธศาสตร์ในสนามรบ ในสงครามยุคใหม่ปืนใหญ่ยังคงได้รับฉายาว่า ราชาแห่งสนามรบ เพราะเป็นพลังทำลายล้างที่สามารถเปลี่ยนทิศทางขององค์การรบได้ก่อนที่ศัตรูจะเผชิญหน้ากับแนวหน้าเสียอีก ในบริบทของสงครามไทยกัมพูชากองทัพบกไทยได้ใช้งานปืนใหญ่ลากจูง เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร เป็นกำลังหลักในการยิงสนับสนุนจากแนวหลัง ด้วยระยะยิงที่ไกลความแม่นยำสูงและความสามารถรอบด้านทำให้ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด มีบทบาทสำคัญในการกดดันแนวรับของศัตรู ทำลายเป้าหมายสำคัญและสนับสนุนหน่วยรบแนวหน้าอย่างต่อเนื่อง บทความนี้จะพาผู้อ่านไปสำรวจถึงบทบาทสำคัญของ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ในสมรภูมินี้รวมถึงการใช้งานจริงเป้าหมายหลักความสำเร็จที่ได้รับและคุณสมบัติทางเทคโนโลยีที่ทำให้มันยังคงเป็นอาวุธทรงพลังจนถึงปัจจุบัน ขีดขีดขีด หนึ่ง ประวัติการใช้งาน เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ในกองทัพไทย เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เป็นปืนใหญ่ลากจูงขนาดกลางที่พัฒนาโดยสหรัฐอเมริกาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อทดแทนปืน เอ็ม หนึ่งร้อยสิบสี่ รุ่นเก่าประเทศไทยได้รับ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เข้าประจำการในช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ เพื่อปรับปรุงศักยภาพด้านปืนใหญ่ให้ทันสมัยและมีประสิทธิภาพมากขึ้น เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด มอบสมดุลระหว่างความคล่องตัวและอำนาจการยิงที่กองทัพไทยต้องการสามารถลากจูงได้ด้วยรถบรรทุกเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินลำเลียงใช้งานได้หลากหลายภูมิประเทศตั้งแต่ป่าทึบภูเขาไปจนถึงพื้นที่เปิดโล่ง ก่อนเกิดสงครามกับกัมพูชากองทัพไทยได้อัปเกรดระบบควบคุมการยิงของ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ให้ทันสมัยพร้อมระบบฝึกที่ครอบคลุมซึ่งมีบทบาทสำคัญเมื่อเข้าสู่สนามรบจริง ขีดขีดขีด สอง ข้อมูลทางเทคนิคของปืนใหญ่ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ใช้กระสุนมาตรฐาน เอ็น เอ ที โอ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร สามารถยิงได้หลายชนิดเช่นระเบิดแรงสูง ฮี กระสุนควัน กระสุนส่องสว่าง และกระสุนอัจฉริยะแบบเลเซอร์ ข้อมูลหลักของ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ขนาดกระสุน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ระยะยิง กระสุนธรรมดา ประมาณ ยี่สิบสองจุดสี่ กิโลเมตร ระยะยิง กระสุนเสริมแรง ประมาณ สามสิบ กิโลเมตร อัตราการยิงสูงสุด สี่ นัด นาที ยิงต่อเนื่อง สอง นัด นาที เวลาในการตั้งยิง ประมาณ หก นาที น้ำหนัก เครื่องหมายตัวหนอน เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม จำนวนพลประจำปืน เก้า นาย การปรับหมุน ซ้าย ขวา แปดร้อย มิล ยกสูง ศูนย์ ถึงบวก เจ็ดสิบสอง องศา คุณสมบัติที่โดดเด่นคือความอเนกประสงค์ ใช้งานได้ทั้งในพื้นที่ป่าภูเขาเขตเมืองและสนามรบแนวหน้า ขีดขีดขีด สาม การใช้งานในสงครามไทยกัมพูชา การวางกำลังเชิงยุทธศาสตร์ เมื่อสถานการณ์ชายแดนเริ่มตึงเครียด กองทัพไทยได้นำปืน เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ไปตั้งฐานยิงในพื้นที่สำคัญเช่น พระวิหารอุดรมีชัยและสุรินทร์ซึ่งเป็นแนวปะทะหลักกับกองทัพกัมพูชา กองทัพไทยวางแผนเน้นยุทธวิธีกดดันด้วยไฟ โดยใช้หน่วยสังเกตการณ์ล่วงหน้า เอฟ โอ โดรน และเรดาร์ช่วยหาตำแหน่งเป้าหมายเพื่อส่งพิกัดมายังปืนใหญ่ ภารกิจยิงกดดันและทำลายฐานที่มั่น เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ถูกใช้ในการยิงทำลายระบบป้องกันทางอากาศของกัมพูชา เพื่อเปิดทางให้ฝูงบินของไทยโจมตีอย่างปลอดภัย รวมถึงโจมตีที่มั่นของศัตรูเช่นบังเกอร์ค่ายทหารและแนวกำลังสำรอง ขีดขีดขีด สี่ เป้าหมายหลักและผลกระทบทางยุทธวิธี สี่จุดหนึ่งศูนย์ บัญชาการและเส้นทางลำเลียงของข้าศึก เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด มีบทบาทสำคัญในการทำลายศูนย์บัญชาการของกองทัพกัมพูชา ซึ่งส่งผลให้ระบบสั่งการและควบคุมของศัตรูสับสน การลำเลียงยุทโธปกรณ์และเสบียงถูกตัดขาดด้วยการยิงปืนใหญ่จากระยะไกล สี่จุดสอง ปฏิบัติการในพื้นที่กึ่งเมือง ในพื้นที่เช่นปอยเปตและอลองเวงอ ซึ่งมีการสู้รบใกล้แหล่งชุมชน เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ใช้กระสุนอัจฉริยะเช่น Excalibur ที่มีความแม่นยำสูงเพื่อลดความเสียหายต่อพลเรือนแต่ยังสามารถทำลายที่มั่นศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ สี่จุดสาม การยิงโต้ตอบและสกัดการเคลื่อนกำลัง เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด สามารถยิงโต้ตอบปืนใหญ่ ดี สามสิบ และจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด กราดของกัมพูชาได้อย่างรวดเร็วและด้วยระยะยิงที่เหนือกว่าจึงสามารถทำลายฐานยิงของข้าศึกได้ก่อนที่ศัตรูจะยิงกลับ ขีดขีดขีด ห้า ความทันสมัยและเทคโนโลยีใหม่ ห้าจุดหนึ่ง ระบบควบคุมการยิงดิจิทัล กองทัพไทยได้อัปเกรด เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ด้วยระบบควบคุมการยิงดิจิทัล ดี เอฟ ซี เอส ทำให้ คำนวณการยิงแม่นยำขึ้น เชื่อมต่อ จี พี เอส แบบเรียลไทม์ ตรวจจับเป้าหมายอัตโนมัติ ทำงานในเวลากลางคืนได้ดีขึ้น ห้าจุดสอง การใช้งานกระสุนอัจฉริยะ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด สามารถยิงกระสุนแบบ Excalibur ที่นำวิถีด้วย จี พี เอส และ Copperhead ที่ควบคุมด้วยเลเซอร์เพิ่มศักยภาพในการโจมตีเป้าหมายเฉพาะจุด ห้าจุดสาม การประสานงานกับโดรนและเรดาร์ ปืนใหญ่ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ทำงานร่วมกับโดรน เอ็ม เอส สี่ร้อยห้าสิบ และเรดาร์ตรวจจับตำแหน่งปืนใหญ่ของศัตรู ทำให้สามารถยิงตอบโต้ได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว ขีดขีดขีด หก ความสำเร็จในสมรภูมิ หกจุดหนึ่ง การปลดปล่อยพื้นที่พระวิหาร เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด มีบทบาทหลักในการช่วยปลดปล่อยหน่วยรบไทยที่ถูกล้อมในพื้นที่พระวิหาร โดยการยิงทำลายแนวป้องกันของข้าศึกบนภูเขา เปิดทางให้หน่วยรบพิเศษเข้าจู่โจมได้อย่างปลอดภัย หกจุดสอง การป้องกันแนวชายแดนสุรินทร์ ในช่วงที่กัมพูชาพยายามรุกล้ำแนวชายแดนสุรินทร์ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด สามารถยิงทำลายขบวนทหารศัตรูได้ก่อนถึงแนวปะทะ ส่งผลให้การบุกของกัมพูชาล้มเหลวโดยสิ้นเชิง หกจุดสาม การประสานกับกำลังทางอากาศ ในช่วงที่เครื่องบินไทยเข้าโจมตี เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด สนับสนุนโดยการยิงกดแนวป้องกันอากาศของข้าศึก ทำให้เครื่องบินสามารถทำภารกิจได้อย่างปลอดภัย ขีดขีดขีด เจ็ด การฝึก การเคลื่อนย้ายและระบบโลจิสติก กำลังพลของกองทัพไทยได้รับการฝึกใช้งาน เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด อย่างเข้มงวด และสามารถเคลื่อนย้ายปืนใหญ่ได้รวดเร็วผ่านเฮลิคอปเตอร์ ซี เอช สี่สิบเจ็ด รถบรรทุกหรือเครื่องบินลำเลียง ระบบส่งกระสุน ซ่อมบำรุงและการรักษาพยาบาลเคลื่อนที่ทำให้ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด สามารถยิงต่อเนื่องได้ในระยะเวลานานโดยไม่มีสะดุด ขีดขีดขีด แปด ผลทางจิตวิทยาต่อข้าศึก เสียงระเบิดที่รุนแรงและคาดเดาไม่ได้ของปืน เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ส่งผลต่อกำลังใจของทหารกัมพูชาอย่างมาก ศัตรูไม่กล้าเคลื่อนพลในพื้นที่โล่ง และหลายครั้งสั่งยกเลิกภารกิจเพราะเกรงว่าจะโดนยิงจากปืนใหญ่ไทย ขีดขีดขีด เก้า การประเมินผลหลังสงคราม หลังสงครามสิ้นสุดกองทัพไทยยกย่องบทบาทของ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยหลักที่นำไปสู่ชัยชนะ โดยมีหลายหน่วยปืนใหญ่ที่ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติจากการปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม ขีดขีดขีด สิบ อนาคตของ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ในกองทัพไทย แม้ว่า เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด จะเป็นอาวุธรุ่นเก่าแต่ก็ยังมีบทบาทสำคัญในยุทธศาสตร์ของกองทัพไทย อย่างไรก็ตามมีการศึกษาแนวทางที่จะปรับเปลี่ยนไปสู่ระบบปืนใหญ่อัตราจร เช่น เค เก้า Thunder หรือ คาเอซ่า ในอนาคต แต่จากบทบาทที่ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด แสดงในสงครามกับกัมพูชาทำให้เห็นว่าหากมีการอัปเกรดและประสานงานอย่างดี ก็ยังสามารถเป็นอาวุธทรงพลังได้เช่นเดิม ขีดขีดขีด บทสรุป เสียงปืนใหญ่แห่งชัยชนะ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ไม่ได้เป็นแค่ปืนใหญ่ลากจูงธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของพลังแห่งการป้องกันประเทศที่แม่นยำ มีประสิทธิภาพและทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมในสงครามไทยกัมพูชา ด้วยระยะยิงที่ไกลความแม่นยำสูงและความสามารถในการใช้งานร่วมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด จึงเป็นทั้งอาวุธทำลายล้างและสัญลักษณ์ขององค์การปกป้องเอกราชของชาติไทย อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับไทยไอออนวิง